เกี่ยวเบ็ดล้อเบ็ดกันครับยามเช้า ใครที่ชอบสายนี้ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับ วิธีการเกี่ยวนะครับ นี่ครับใช้ลูกปลานะครับลูกปลานิลนะครับวิธีการเกี่ยวนะครับเกี่ยวด้านหลังนะครับ นี่ครับ ลงเบ็ดลาวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับผม ตัวแรกนะครับเป็นปลากดนะครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับปลากดนะใส่ไม่ใหญ่นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ ไปกันต่อครับ นะครับ <coughs> ข้างหน้ามีดึงนะครับข้างหน้ามีดึงนะครับ อันนี้เกี่ยวลูกปลานิลนะครับข้างหน้ามีตัวดึงนะครับ โอ้โหปลาม้านะครับใครไม่เคยปลาม้าครับดูปลาม้านะครับอันนี้ปลาม้านะครับ นี่ครับปลาม้านะครับ ปลาม้านะครับนี่ครับ นี่ปลาม้านะครับเนี่ยปลาม้านะครับโอ้โหตัวที่สวยเป็นๆครับ ปลาม้านะครับไปกันต่อครับผม ดูกันยาวๆครับ ใครชอบสายนี้นะครับนั่งดูเพลินๆครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ไปครับดูกันยาวๆครับ ปลาม้านะครับ นี่ ปลาม้ามาอีกแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ มาแล้ว ใส่สวยๆนะครับ ครับ ไปกันต่อครับ ข้างหน้ามีปลานะครับ ปลากดนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับเป็นๆครับใส่สวยๆครับ ไปกันต่อครับ ผลงาน2ตับนะครับ อันนี้2ตับที่เราเลาะไปนะครับปลาวันนี้เช้านี้ไม่ค่อยกินนะ อันนี้ปลากด